ครับผมโนบิตะบาทุ่งเขาหลวงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา3 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บาทุ่งเขาหลวงครับ
อยู่ที่จังหวัด
101ครับ
ก็อยู่ที่นู่นเลย
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
นิติกรแล้วก็ เทรนเนอร์แล้วก็น้องๆในค่าย
พวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ช่วย อายุ27ครับ
เราสูงเท่าไหร่
160ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ57ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือแล้วต่อยหมัดเตะขา
วันนี้เรามาพบกับ
รุ่งเรืองเล็กครับ
เคยต่อยกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ครั้งแรก ก็ดูว่าเขาเป็น
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยจังหวะถอยครับเดี๋ยวก็มีหมัดเสริมเข้ามาครับ
แล้ว วันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับไปเรื่อยๆตามเกม
ก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปแก้ไขเขาบนเวทีอีกทีหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดนี้เราต่อยไปที่
ต่อยอยู่ที่อตก3 นนทบุรี
ที่นนท์นะวันนั้นต่อยกับ
อองซานครับ
เป็นไงบ้าง
เจริญยศชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท118ครับ
118วันนี้มาต่อ120เลย
ครับสบายๆครับ
ถ้าเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
จนช่างมาเกินอยู่2 ขีด
ก็คือเหมือนว่าขยับร่างกายตอนเช้านะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ 100% ครับ
สูงแข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชัยนะกับค่าย
ใช่ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
คุมไม่ได้คุมเลย
ปล่อยมาเลย
ใช่ครับ
เราต่อยมวยไทยมา